I can only say that it feels right, it feels right, it feels right. Yeah, I can only say that it feels right. That it feels right.
มุมสวยเนาะพอดีว่าอาทิตย์ที่แล้วผมอยู่ที่กาญจนบุรี ผมไม่ได้มีเวลาที่จะถ่ายคลิปท่องเที่ยว แต่อย่างน้อยผมได้มุม drone มุมสูงของสะพานข้ามแม่น้ำแคว และวันนี้ผมอยากจะมาพูดถึงวิธีที่ผมบังคับและบิน drone นะครับ Let's do it. ก่อนผมพูดอะไรอื่นในวันนี้ผมต้องบอกว่าคลิปนี้ไม่มีใครจ่ายผมที่จะพูดความคิดเห็นของผมจำไว้ว่าไม่มีสปอนเซอร์พวกเขาไม่ได้จ่ายผมที่จะใช้อุปกรณ์นี้ส่วนตัวผมเองใช้ในงานประจำวันอยู่แล้วฉะนั้นอย่าคิดว่าโอ้นี่พูดดีๆเพราะพวกเขาส่งของให้ไม่ใช่พวกเขาไม่จ่ายแต่ผมจะต้องขอบคุณร้านกุ้ง Magic Hobby ที่ส่ง drone มาให้ผมใช้นะพวกเขาไม่จ่ายนะอย่าลืมอย่าลืมแต่กุ้ง Magic Hobby ส่งให้ผมและถ้าคุณอยากจะซื้อ drone ก็ดูรายละเอียดด้านล่างนะครับมาดูกันว่ามีอะไรในกล่องข้างในเรามี drone มีรีโมทหรือเครื่องบังคับและสุดท้ายใบพัดและผมจะใช้ iPad ของผมเองที่จะเป็นจอที่จะช่วยผมขณะที่ผมบินนะ
I'm just going with the gut. Never had a doubt, felt like this is just a must. Put me in perspective, I'm the deepest in the cut. Everybody tuning in, but this is just for us now.
ก่อนก่อนเราเริ่มบิน drone นะครับผมจะบอกเลยว่าการบิน drone คุณไม่ต้องกลัวอะไรมันเหมือนการเล่นเกมนะครับอันนี้แหละเหมือนการเล่น PlayStation แบบนี้แค่นั้นแต่ถ้าคุณพลาดคุณจะเสียอย่างน้อย หกหมื่นห้าพัน บาทอันนี้แหละ หกหมื่นห้าพัน ไม่ไม่ได้รวมถึง iPad และถ้าคุณชนกับบ้านหรือตึกหรือคนก็คุณจะต้องเสียมากกว่า หกหมื่นห้าพัน เพราะคุณน่าจะทำร้ายสิ่งของของคนอื่นฉะนั้นถ้าคุณเล่นเกมนี้ระวังและอย่าพลาดเดี๋ยวคุณจะเสียเงินเยอะ
We know I ain't ballin' yet. Hoes wanna holler, oh no, I don't call them back. Girl, let me
มันบินไม่ยากนะครับที่ผมบอกมันเหมือนกันเล่นเกมเอาง่ายๆเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเริ่มทางซ้ายก่อนเอานี้ drone จะขึ้นลงปุ๊บมันจะลงถ้าไปทางซ้ายมันจะหมุนไปทางซ้ายขวามันจะหมุนไปทางขวาเดี๋ยวขวานะอันนี้ drone มันจะไปข้างหน้าข้างหลังมันจะไปทางซ้ายและทางขวา ตอนนี้วันนี้แหละผมรู้สึกว่าโดรนนี้คือโดรนที่ดีที่สุดสำหรับคนทั่วๆไปเพราะว่ามันช่วยคุณขณะที่บินเช่นถ้าผมกดตรงนี้สองครั้งโดรนมันจะบินไปเองดูสิดูสิโอเคผมอยู่ใต้ต้นไม้นี้ผมจะกดตรงนี้และมาอ่าดูสิเมื่อผมอยู่นี้นะผมไม่ได้บังคับมันกำลังบินมาเองเห็นไหมโอ้เจ๋งมากเลยเดี๋ยวดูเมื่อผมอยู่นี้ผมไม่ได้บังคับนะมันกำลังมาถึงผมฮัลโหลฮัลโหลสิ่งที่ดีมากๆเรื่องโดรนนี้คืออันนี้หนึ่งกับสองสองอันนี้คือมันเป็นเซ็นเซอร์พิเศษมากๆมันจะช่วยทำให้โดรนไม่ชนสมมติว่าผมกำลังบินแบบเร็วๆไปแล้วมันมันจะต้นไม้แบบนี้ฟุบมันจะหยุดแล้วมันจะไปอ้อมแล้วมันจะกลับมาทางเดิมมันดีมากๆโดรนนี้มันช่วยแบบไม่ชนเลยโอเครีโมทมันอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวผมวิ่งไป
You hold it down, we gon' have a blast. Cause I just wanna know what you gonna do with all of that. Ain't gotta say a word. I know what's up, you can have it all. Watch me whip it up. I'll admit it, you got me feeling hella love. Even when it's going down, know that we gon' live it up. Young shot caller, always been a baller. Know that you the one, I can feel it in my heart, yeah. I won't stop charging, we go and come harder. I can see you and I, way beyond the stars, girl. I can never ever.
ไม่ว่าผมวิ่งเร็วแค่ไหนมันตามผมไปทุกที่ดูสิ
I It feels right.
ไม่ว่าผมวิ่งเร็วแค่ไหนหรือไปไหนก็มามันตามผมแล้วถ้าผมใกล้ต้นไม้มันจะหลีกเลี่ยงต้นไม้เองโดยใช้เซ็นเซอร์ของมัน ผมเหนื่อยเกินฉะนั้นตอนนี้ผมจะบิน เราจะผมจะบินไปสูงๆ เราจะมองเห็นกรุงเทพแล้วจากนั้นมันมีแค่นี้ Let's do it.
I'm just going with the gut. Never had a doubt, felt like this is just a must. Put me in perspective, I'm the deepest in the cut. Everybody tuning in, but this is just for us now. We know I ain't ballin' yet. Hoes wanna holler, oh no, I don't call them back. Girl, let me
มีคนชอบถามว่ามันไปไกลแค่ไหนหรือมันไปสูงแค่ไหนก็มันไปสูง ห้าร้อย เมตร หรือมันไปไกล ห้าร้อย เมตร แต่มันมีระบบปกป้องถ้าแบตเหลือเพียงแต่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ซึ่งมันบอกตรงนี้ถ้ามันเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะกลับมาที่เดิมด้วยตนเองดูสิ ตอนนี้มันเกือบจะถึง แต่ผมจะกดเองกดปุ่มสองครั้ง นี่แหละ เดี๋ยวมันกำลังถ่ายอยู่ มันจะกลับมาที่ที่นี่แหละ มันจะกลับมาที่เดิม ถ้าคุณกดปุ่มนี้สองครั้งปุ๊บ มันจะกลับไปที่จุดที่มันขึ้นตอนแรก ดูสิ ตอนนี้มันกำลังกลับล่ะตอนนี้มันกำลังกลับ ผมจะไม่ได้บังคับอะไร เดี๋ยวเราจะรอมันกลับมาเอง มาแล้ว บูม เห็นไหม ผมไม่ได้กดอะไร ฉะนั้นถ้าคุณกลัวที่จะบินโดรนแบบนี้ก็มันมีระบบปกป้องมันถ้ามันเกือบจะชนมันจะหยุด หรือถ้าแบตเกือบจะหมดเดี๋ยวมันจะกลับมาเองที่มันจะไม่ตกปุ๊บและคุณจะเสียเงิน ฉะนั้นไม่ต้องกลัวที่จะบินโดรนนะครับ มันสนุกมากและมันเหมือนการเล่นเกมเลย โอเค พอแล้วสำหรับวันนี้ ถ้าคุณมีคำถามเรื่องโดรนก็เขียนคอมเมนต์ด้านล่าง อย่าลืมกดไลค์และสำคัญที่สุดกด subscribe นะครับ กดติดตามในช่อง YouTube ของผม My Mate Nate เดี๋ยวเจอกันอาทิตย์หน้า สวัสดีครับ
See you hold it down, we gon' have a blast. Cause I just wanna know what you gonna do with all of that. Ain't gotta say a word. I know what's up, you can have it all. Watch me whip it up. I'll admit it, you got